เรื่องของการภาวนาเนี่ยนะ บอกว่าที่ง่ายๆนั้นไม่มีหรอก ไปเชื่อเขาเนี่ย การปฏิบัติ <coughs> ตามหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ตามรูปแบบของครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมานั่น เราศึกษาดูอย่างสายหลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่มหาบัว ลองศึกษาดู บางองค์ก็ผ่านการบอบช้ำมาด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย นักรบเข้าสู่สงครามแล้วมันต้องมีบาดแผล พระกรรมฐานก็เหมือนกันการปฏิบัติต้องมีบาดแผล ท้องไส้เนี่ยดูมันเสียระบบทั้งหมดเลยนะ เราต้องทำมาในลักษณะนั้น บางองค์บางท่านก็ถนัดเรื่อง อดอาหารอย่างนี้ หลวงตาก็เคยทำมาอยู่ มันไปไม่ได้เมื่ออดอาหารเลยมันร่างกายมัน เสียมากเพราะสุขภาพร่างกายของเราก็เป็นคนค่อนข้างจะผอมอยู่แล้ว ก็เลยเอาวิธีใหม่ โดยใช้วิธี โดยใช้สูตรของเราคืออดนอนผ่อนอาหาร กินข้าวไม่รู้ว่าฉันอาหารมาเนี่ย น้อยครั้งละที่จะอิ่มเต็มกระเพาะนะ ไม่ แล้วก็ดูความรู้สึกว่าอาหารมันลงไปมากน้อยขนาดไหน เท่าไหร่มันจึงพอดีเลยอย่างนี้ ถ้าอาหารมากไป มันก็ง่วงเลย ความง่วงมาก ความคิด มันก็มีมาก และไอ้ช่วงหนุ่มๆด้วย ฉันเข้าอีกเดือนแล้วเนี่ยยิ่งถ้ายิ่งมานอนด้วยไปเลยคิดทางเดียวนั่นแหละ คิดไปเรื่องทางเดียว กามราคะนี่แหละกามมันกำเริบ กินมากๆไอ้มันอิ่มหรือพีมัน ความเพียรก็ไม่ค่อยสะดวก มันก็ต้องหาวิธีแหละหาทางหาอุบายทำยังไง มันก็ได้ต้นตอนนะครูบาอาจารย์ท่านทำมาก่อน มันทำมาก่อนท่านทำมาด้วยวิธีไหนอะไรยังไง เรา ความกระตือรือร้นมากไงแต่ความอยากมันมาก แต่ความขี้เกียจ มันก็มากเองนะก็จะเอาง่ายๆไง หาวิธีทางว่าทางลัด มันโฆษณากันไอ้พระที่โฆษณาว่าไอ้ทางลัดเรื่องง่ายๆนะ อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่นักรบหรอกมันไม่มีบาดแผล จะเอาง่ายๆมันไม่ง่าย ขนาดแค่ อารมณ์ของกรรมฐานไม่ว่าจะบริกรรมพุทโธอย่างเดียว ก็ดี จะมาดูลมหายใจ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย หลวงตายืนยันว่ามันยากที่สุดในโลกเลยนะ แต่แค่พุทโธพุทโธจนกว่าจิตมันจะรวมสงบ ระงับลงไปเป็นสมาธิคิดว่างานนี้ยากที่สุดในโลก มันกระทั่งดูลมหายใจตอนแรกเราก็กระตือรือร้นนะ คิดว่ามันไม่ใช่เรื่อง ยากเท่าไหร่นะอะไรนะนี่ ท่านให้นั่งดูลมหายใจเราไม่เคยดูนี่ ไม่เคยกำหนด พยายาม จะให้มันเห็นลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยโดยใช้อุบายวิธีการหลายอย่างหลายประการ พยายามสูบลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยให้มันเห็นลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย พยายามสูบจนขมับจะโป่งอยู่ สบาย ยิ่งไม่ได้ยินครูบาอาจารย์หลวงพ่อเหลี่ยมท่านบอกว่า ที่เดินไปเดินมาเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเดินบิณฑบาตอยู่นะให้มันเห็นลมหายใจใสจ้องป้องอยู่ แต่เราก็อดขำออกมาไม่ได้รู้อาจารย์ อดแย้งออกมาไม่ได้ ขนาดผมนั่ง กำหนดดูเนี่ยพยายาม ดูลมหายใจเข้าหายใจเข้าหายใจออกพยายามสูบ เข้าสูบออกจนขมับโป่งมันก็ยังไม่ค่อยอยากจะเห็น อันนี้เราไปเดินอยู่มันจะเห็นนี่อาจารย์ ท่านก็หัวเราะแล้วก็บอกทำไปเถอะ มันทำไปนานๆมันทำไปนาน ไอ้ทำไปนานๆเนี่ยนานประมาณสักเท่าไหร่ครับอาจารย์ เอาสัก5 ปีซะก่อนป้าโถบางที ผมถึงบอกว่าลองทดลองดู5 ปีซะก่อนมา ว่าเราจะ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เราจะทำได้ไหม ใช้เวลา5 ปี มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ใช่เรื่องง่ายๆมันแต่ยืนยันอยู่แต่มันไม่ยากหรอก ถ้าเรามี <coughs> ความตั้งใจ มีศรัทธามีความตั้งใจมีความเพียรความพยายามของเราเนี่ยนะ พอไปได้ พอไปได้เพราะหลวงตา ก็ยังทำมาอย่างนั้นก็ยืนยันว่ามันพอไปได้อยู่ ครูบาอาจารย์ท่านที่ท่านมีบารมีมากๆนะท่านบำเพ็ญมาหลายท่านทำได้ท่านสามารถฝ่าความ วุ่นวายความว้าวุ่นใจเนี่ยไปได้อยู่อย่างหลวงปู่เตี้ยท่านเอาจริงเนี่ย ที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้วท่านต้องทำได้ แต่ท่านก็ทำได้ด้วย นี่มันว่าขนาดของท่านมันใหญ่แล้วหลวงตามหาบัวเนี่ย เอาจริง มันต้องได้หลวงพ่อชาหลวงพ่อเหลี่ยม จริงที่ตั้งใจทำอะไรแล้วท่านก็ทำของท่านจะได้ กำลังท่านมันมาก แล้วอย่างเรามันไม่ได้เอาจริงเอาจังพอมันไม่ไปไม่มามันก็ท้อแล้ว มันไม่เป็นอะไรสักที พยายามก็แล้วก็พยายามก็ดีที ยาก มันยากตรงตั้งความรู้สึกเนี่ยเราจะทำยังไงตั้งความรู้สึกให้มันเป็นกลางๆได้ หรือเรียกอย่างว่าทำเล่นๆ การดูลมหายใจเนี่ยมันกันเราก็ทำเล่นๆมันก็แอบดูไม่ตั้งอกตั้งใจอะไรมากมายอะไร แต่วันไหนเราตั้งความรู้สึกว่าได้เป็นกลางๆวันนั้นเราภาวนารู้สึกก็ได้ดี ทั้งลมหายใจก็ได้ดีเบา คนที่บริกรรมพุทโธก็จะบริกรรมได้ดีติดต่อต่อเนื่องยาวนาน ได้ <coughs> ถ้าวันไหนมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเกินไปเอาจริงเอาจังเกินไป วันนั้นไม่เข้าท่าเลย เพราะอะไร มันฝ่าไอ้ความคิดไม่ได้ฝ่าสังขารไม่ได้ ยิ่งตั้งใจมากอะไรมันยิ่งคิดมากเท่านั้นเอากันไม่อยู่เลยกันที่นี่ แล้วยิ่งประเภทที่โฆษณาว่าให้ดูจิตดูจิตเลยโอ้ย ไม่มีทาง มันก็ลากไปกินหมดเลยแหละมันก็สุดลากไปกินเลยมันมัวแต่มาดูจิตไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจิตมันเป็นลักษณะไหน มันเข้าใจผิดว่าคิดจิตเราเนี่ยมันคิดไปนั่นจิตเรามันคิดไปนี่ เมื่อจิตมันเป็นผู้คิด ใช่ ไอ้ตัวคิดเนี่ยมันไม่ใช่จิต ไอ้ตัวที่เรียกว่าจิตเนี่ยมันไม่คิด พูดถึงหน้าที่แล้วนั้นนะแต่ไอ้ตัวคิดที่มันออกมาจากจิต ออกไปจากจิต มันออกไปจากตัวเองนั่นแหละออกไปตัวผู้รู้นี่ ผู้รู้มันไม่รู้นี่กิริยาอาการของจิตที่มันแสดงออกไปเนี่ย ไม่รู้หรอกมันผิดถูกชั่วดีประการใดเนี่ย เพราะจิตไม่มีวิชา จิตไม่มีความรู้ก็ตามเนี่ย ออกตามอยู่ตลอดตลอด นี่การที่จะอบรมจิตเนี่ย <coughs> ถ้าจิตไม่เคยอยู่นิ่งเลย ยังว่าตายเกิดมาจนนับไม่ถ้วนจิตไม่เคยอยู่นิ่ง จิตไม่เคยอยู่ในวงจำกัด มีแต่แส่สายออกไปเรื่อย <coughs> ตามกิริยาการของตัวเองออกไปเรื่อย ก็เมื่อ จิตได้รับการฝึกหัดมาให้มีความรู้ให้มีวิชา ให้มีวิชา วิชานี่ก็คือ ศีลสมาธิปัญญานั่นแหละเอามาอบรมจิตเอามาฝึกจิตมาหัดจิต ให้มันมีความรู้ขึ้น จิตเมื่อรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาแล้วจิตจึงจะไม่ตามอาการถ้ารู้อาการแล้วก็ไม่ตามอาการ หยุดอาการตัวเองได้ ควรจะดูจิตได้เนี่ยนะ นู่นละสู่มรรคจิต ขึ้นสู่ภูมิธรรม ขั้นสูงๆขึ้นไปถึงจะดูจิตเนี่ย ถ้าจิต เข้าไปสู่มรรคที่สามได้แล้วเนี่ยนะจิตพอจะรู้เนื้อรู้ตัวแล้ว พอจะรู้เนื้อรู้ตัวรู้ตัวของตัวเองได้นะตัวเองได้ที่มรรคสุดท้าย เราลองไปฟังครูบาอาจารย์ หลายๆองค์ท่านมาจบที่จิตนะรู้จิต เมื่อจิตปล่อยวางกิริยาอาการของตัวเองจนหมดแล้ว รูปขันธ์ ก็ปล่อยวางไปแล้วนามขันธ์ที่สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์ก็วางไปแล้วเนี่ย เมื่อวาง กิริยาการของตัวเองหมดแล้ว ต่อไปมันจะเหลือแต่ตัวจิตเท่านั้นลอยอยู่ไง ลอยอยู่ มันจะจิต ลอยอยู่ไปมรรคสุดท้ายมันไปติดฟุ้นที่จิตเนี่ยนะ กว่าจะรู้เนื้อรู้ตัวว่าจิตเนี่ยนะเป็นตัวสมมุติตัวอวิชชาที่แท้จริงคือตัวจิต ถ้าเป็นแทบตายนะมันต้องมีบาดแผล <coughs> ชอกช้ำนะ ทำแล้วทับอีกสาหัสสากันเนี่ยไปดูประวัติครูบาอาจารย์ที่ท่านบำเพ็ญมาแต่ละองค์แต่ละท่าน เรา ก็จะเป็นนักปฏิบัตินะหรือจะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หรือจะศึกษาพุทธศาสนาในภาคปฏิบัตินะ อันนี้ เราจะต้องตั้งหลักให้ดีหน่อยเลือกเฟ้น หาครูหาอาจารย์หาเพื่อนพี่เลี้ยงให้ได้ แล้วก็ไปดูว่าครูบาอาจารย์รูปไหนองค์ไหนที่สอนพระ ได้มากที่สุด คือประสบความสำเร็จได้มากที่สุด อย่างนั้น เราจะไปคิดว่าพระเนี่ย ที่เป็นพระหรือว่าเป็นอรหันต์ พระ กระดูกจะต้องเป็นพระธาตุทั้งหมดแต่มันไม่ใช่ เพราะพระมีสี่ประเภทใช่ไหมอริยบุคคลสี่จำพวก ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเนี่ยนะ ที่เป็นพระน้อยเนี่ยกระดูกท่านก็ไม่เป็นพระธาตุหรอก นี่พระธาตุที่เราจะรู้ได้ยังไงเรารู้ไม่ได้ เรารู้ไม่ได้ เรารู้ไม่ได้เราจะต้องเลือกไง ต้องเลือกหาครูบาอาจารย์หาผู้ที่ท่านรู้ ผู้ที่ท่านรู้ ท่านก็จะได้ชี้แนะได้ว่าองค์ไหน ควรที่จะเข้าไปศึกษา หาความรู้กับท่าน ไปเอาผลประโยชน์กับท่านนั่นแหละ คือเราทำบุญให้ทานอะไรไปมันก็จะได้ประโยชน์ ทำน้อยๆมันก็จะได้ประโยชน์มากเลย ได้ยินได้ฟังท่านน้อมนำเอา คำสอน ของท่าน ไปประพฤติปฏิบัติจิตใจของเราได้ แล้วก็ทำได้ไม่ยาก พอเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายเพราะท่านทำมาก่อน ท่านรู้จักก่อน ท่านรู้จัก ก่อนเพราะท่านผ่านศึกสงครามมาก่อนเรา เพราะนั้นหลวงตาจึงบอกกับพวกลูกศิษย์ว่าเรา ออกปฏิบัติแบบ นั่งท่านไม่ได้ เรามีหน้าที่การงานของเรามากเนี่ยแต่เรายังใฝ่ใจอยู่ มีการใฝ่ศึกษา ในเรื่องของบุญกุศลเนี่ยนะหาอาถาธรรม เข้าสู่จิตใจของเรา ก็เลยแนะนำได้เราดูแลครูบาอาจารย์เนี่ย เราดูแลครูบาอาจารย์ดูแลในด้านของสุขภาพมานะ สุขภาพของท่าน หาอะไรจะส่งนะเป็นระยะระยะระยะ ในเรื่องของ ด้านอื่นมันก็ปล่อยไว้ให้เป็นผู้อื่น ในเรื่องของการด้านการก่อสร้างการ อะไรก็แล้วแต่เราก็ทิ้งไอ้นั่นเอาไว้ให้ผู้อื่นเขาทำกัน เราก็เลือกเอาจุดไหน ที่เป็นจุดสำคัญ ถ้าเราอยากเป็นผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย แล้วก็ดูแลสุขภาพ ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่นั่นนะถ้าได้ข่าว แล้วก็ส่งเข้ามาอย่างนั้นถ้ามีคนทำให้มีคนเสียสละนะ ต้องเสียสละมากเลยนะ เพราะอะไรมันจะต้องทำต่อเนื่องไง ต้องทำต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาบุญกุศลกับท่านมันจะต้องต่อเนื่องไง ทำอะไรที่มันไม่ต่อเนื่องมันไม่ได้ประโยชน์ อย่างเราอยู่บ้านเราเนี่ยอยู่ในบริษัทก็ดีเราก็กำหนดได้ลมหายใจเราทำเล่นๆไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางพิธีการแล้วก็พิธีกรรมอะไรมากมายอะไรก็อยู่มีอย่างนั้นในสถานนั้นน่ะ อยู่ในบริษัทมันจะต้องมีระยะเวลาพัก ไม่พักเหนื่อยบ้างเลยหรือไงจะทำติดต่อไปเลยเนี่ย เวลานอนเนี่ยมัน เวลานอนเราก็ทำได้ ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละเวลานอน ให้ระลึกถึง ความตาย แล้วก็บอกกับพูดกับตัวเองดิ คนตายเขามันต้องนอนตายนะ ที่เวลาจะตายเราจะทำยังไง ทำ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่นะ อานิสงส์ใหญ่นะ แล้วก็นอนดูลมหายใจไปด้วยที่มันได้หลายครั้งนะ กว่าจะหลับเนี่ยได้หลายครั้ง แต่เวลามันหลับจริงๆไม่มีคนไหนรู้หรอกรู้ตัวหรอกว่าตัวเองหลับขณะไหนเมื่อไหร่อะไรไม่รู้ เวลาจะตายมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเราจะตายหรอกเพราะเราไม่มีที่เกาะ ไม่มีที่ยึด ถ้าเรากอลมหายใจอยู่ยึดลมหายใจอยู่นี้เราจะรู้ ลมหายใจมันก็จะหยุดไปเฉยๆแล้วคนตายมันไม่มีอะไร ไม่มีทุรนทุรายไม่มีกระวนกระวายอะไรเพราะเรามีที่เกาะมีที่ยึด ผู้ที่มันตายแล้วก็กระวนกระวายเนี่ยเวลาจะตายเขาไม่วนกระวายก็สับกระส่ายอะไรเขาไม่มีที่เกาะไม่มีที่ยึด ไม่มีที่เกาะไม่มีที่ยึด จิตใจมันก็ฟุ้งซ่านเนี่ยเรียกหา มันกลัวตายเนี่ยหาที่พึ่ง คิดหาลูกคนนั้นหาหลานคนนี้อยู่ในนั้นกระวนกระวายไม่มีที่เกาะไม่มีพึ่งไม่เคยภาวนามาถ้าเราเคยภาวนามาเนี่ยเรามีที่เกาะ มีที่ยึด เพราะความตายไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวหรอก ลมหายใจมันหยุดไปเท่านั้นแหละ นอกจากว่าพวกตายมันมีหลายแบบ หลาย แต่ความตายไม่น่ากลัว แต่มันไม่ตายง่ายหรอกคน กิเลสอวิชชาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือของมัน มันไม่ปล่อยให้มนุษย์คนไหนตาย ได้ง่ายๆ ไม่ปล่อยให้หลุดมือมันได้ง่ายๆ ก่อนจะตายมันต้องทรมานซะก่อน หรือไอ้การเจ็บการไข้เนี่ยแหละมันทรมานซะก่อนบางคนก็เป็นโรคเรื้อรังไม่หายเลยสักทีตายก็ไม่ตาย นานนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นชีวิตของเราเนี่ยนะ ไอ้สิ่งที่เราหวงแหนเสียเหลือเกินอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นเราภาวนามันจะได้รู้เนื้อรู้ตัวไงไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราเองตัวเองก็ช่วยไม่ได้แต่เวลาตายเราจะทำยังไง เราลองถามครูบาอาจารย์ดูเถอะหลายองค์หลายท่าน ท่านจะตอบเราว่ายังไง บางองค์ท่านก็บอกโอ้เวลาจะตายบุญกุศลเขาตบเขาแต่งเองของเขาหรอก อันนี้เราก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแล้วอยากรู้วิธีที่เราจะตายนี่ก่อนจะตายนี่เราจะทำยังไง ให้มันมีวิธีการ เวลาจะตายเราควรจะมีวิธีทำบ้างไหมเราจะทำยังไง อะไรยังไงทำนองนี้ ที่ผู้ถามหลวงตาหลวงตาก็บอกเนี่ยเรามีที่เกาะที่ยึด เราเกาะลมหายใจของเราอยู่อย่างนี้ไปจนถึงวันตาย เวลาจะตายเราทำอย่างนี้แหละ วิธีที่เราจะตาย มันก็สมเหตุสมผลกับคำถามนะเวลาตายเราจะทำยังไงเวลาเราจะตายขึ้นมาเราจะทำยังไง ก็บอกว่าเกาะลมหายใจกันเนี่ยจนวันตาย นี่มันเกาะไม่ได้ง่ายๆถ้าเราไม่ฝึกจนเป็นความเคยชิน เราต้องฝึกให้เป็นความเคยชินให้ได้เกาะลมหายใจให้ติด <coughs> ถ้าเกาะลมหายใจติดแล้วไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะไปสู่ ในภพภูมิที่เลวร้ายนะไม่ไปมันต้องไปภพภูมิที่ดี แต่ผู้ที่ไปสู่ภพภูมิที่ร้ายเนี่ยมันไม่มีสติ แล้วแต่ตัวนึกตัวคิดมันจะพาไป ในขณะที่ลมหายใจมันจะขาดเนี่ยมันจะดับเนี่ย ขาดขันมันจะหยุดทำงานเนี่ยมันจะไม่คิดเรื่องอะไรนะมันจะไม่คิดเรื่องอะไร มันจะไม่คิดแต่สิ่งที่ดีๆได้ไหมโอ้ไม่แน่ใจ เพราะไอ้ ตัวคิดเนี่ยมันคิดได้ทั้งนั้นแหละคิดดีๆก็คิดได้คิดที่ไม่ดีก็คิดได้ เพราะจิตเนี่ย มันตามจิตผู้รู้มันตาม เมื่อมันตามตัวคิดขึ้นมาแล้วนะจิตมันจึง เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างจิตอกุศลนั่นก็คือมันตามความคิดที่มันไม่ดี คิดชั่วช้าลามกไง คิดไปในทางบาปเขาเรียกว่าจิตเป็นอกุศล แต่ความคิดมันคิดดีๆคิดแต่สิ่งที่ดีๆถ้าผู้รู้คือตัวจิตเนี่ยมันตามความคิดสิ่งที่ดีก็เรียกว่าจิตเป็นกุศล แต่ไอ้ขณะที่มันจะตายเนี่ยนะถ้ามันคิดแต่ดีๆในจิตมันก็มีแต่กุศลใช่ไหมแต่มันก็ ไปสู่ในภพภูมิที่ดี ความหมายเนี่ยนะพูดให้ฟังไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ ความหมายมันจะเป็นอย่างนั้น เอาแน่ไม่ได้ไง แล้วตายแล้วใครจะไปทางไหนมาทางไหนเอาแน่ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีการกระทำถ้าเราไม่มีการฝึก ไม่มีการหัดนะ ทีนี้เรามาแสวงบุญอยู่เปลือกมันเนี่ยนะ แสวงบุญ กฐินมั่งผ้าป่ามั่ง ไปทำนั่นทำนี่แล้วแต่สื่อเขาจะโฆษณา แล้วแต่สื่อจะโฆษณาไปมากมายหลายหลวงเลย มันก็เลยหลงประเด็นไง ผู้ศึกษาพุทธศาสนาเลยหลงประเด็นไป หลวงตาที่พูดให้เข้าใจนะ การศึกษาพุทธศาสนาก็มีทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งฝ่ายปริยัติฝ่ายตำรับตำราเขาก็ท่องจำสูตรนั่นสูตรนี้ มีจุนทั้งพระไตรปิฎกมาละ ไอ้ฝ่ายปฏิบัติ ฝ่ายปฏิบัติ เขาจะทำยังไงเขาก็ลงมือปฏิบัติตามตำรับตำรานั่นแหละ ทีนี้เราจะไปเอาตำรามากลางตำราปฏิบัติเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนเลย แล้วก็ไปคิดเองเชื่อเองมโนขึ้นมาเอง ว่าอย่างนั้นถูกอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนั้นใช่อย่างนี้ไม่ใช่ เถียงกันไม่จบอย่างที่เราเห็นอยู่ในสื่อเนี่ยหน้าจอนะไม่มีจบ ใครก็ว่าของใครถูก มีแต่ทับถมว่าผู้นั้นผิดแต่ตัวเองก็ถูกตลอดเนี่ย อันนี้มันใช่หรือไม่ หลวงตาจึงตั้งข้อสังเกตให้ว่านักรบมันที่แท้จริงมันต้องมีบาดแผล นักปฏิบัติจริงๆในพุทธศาสนามันต้องมีบาดแผลแน่นอน เพราะต้องมันผ่านการกระทบกระทั่งมามาก มันดำรงอยู่มาได้ยังไงจนเฒ่าจนแก่มันผ่านศึกสงครามมานะมันอยู่ได้ยังไงอะไรยังไง อันนี้ควรที่จะเหลียวใจศึกษา ฟังหลวงตาพูดนี่แหละ เชื่อหลวงตาเถอะ หาให้ได้ หาเพื่อนหาพี่เลี้ยง หาให้ได้โดยการสืบเสาะไปตามเส้นสายนี่แหละ สายหลวงปู่มั่นสายหลวงพ่อชาเนี่ย สืบเสาะไป สืบเสาะไปเพราะได้ข่าวรู้ข่าวแล้วเนี่ย เรายังเอาหนักๆไม่ได้เราก็ไปนะกลับในด้านศีลธรรมนี่แหละ อย่างไอ้ลูกศิษย์คนนึงก็พาพ่อแม่ไหมเข้าไปทำบุญวาระปกติ ส่วนตัวเข้าไปที่ลำลูกกาเนี่ยนะเข้าไปที่ลำลูกกาวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่อย่างนี้ใช้ได้หลวงตาต้องการอย่างนี้ อยากให้ลูกศิษย์ ลูกๆทุกคนไงให้ใส่ใจดูเอาพ่อเอาแม่ไว้ก่อน เอาพ่อเอาแม่พาพ่อพาแม่ไป เข้าไปหาแสงสว่างนั่นแหละ แสงสว่าง พ่อแม่จะได้สิ่งดีๆบันทึกเข้าสู่จิตใจของท่าน เมื่อท่านแตกตายทำลายขันธ์ไป เราก็จะได้ทำใจได้ไอ้คำว่าทำใจทำใจอย่าไปทำใจตอนตายนะ เอาตั้งแต่ที่ยังไม่ตายให้เราก็พิจารณาถึงความตายอยู่เรื่อยๆเมื่อศึกษามาแล้วได้ยินมาแล้วก็พูดให้พ่อแม่ฟังอยู่เรื่อยๆฟังอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เหมือนกัน เมื่อศึกษามีความรู้แล้วพูดให้ ลูกหลานฟังอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บการตายอยู่ มันเป็นอริยสัจ ของจริงที่มีอยู่เนี่ยของจริงอันประเสริฐเนี่ย ไม่มีอะไรประเสริฐไปกว่าสิ่งเหล่านี้ละเพราะมันมีอยู่เนี่ย มันเป็นสัจธรรมเป็นของมีอยู่แต่เรารับไม่ได้ ทำใจไม่ได้เพราะเราไม่เคยใส่ใจเลยนี่ เมื่อมีผู้พูดให้ฟังก็ไม่อยากฟังอย่าพูดมันไม่ดี มันเป็นลางร้าย มันไม่เป็นมงคลอะไรเขาก็ว่าไป แต่ว่าการตายเนี่ยเป็นงานอวมงคลคือมันไม่เป็นมงคลว่า งานมงคลสมรสนั่นแหละงานมงคลเนี่ยนะ เอามาพิจารณาดูให้ดีๆดีละ การตายมันเป็นการจบของชีวิตนะไม่มีอะไรต่อไปเถอะ จบแต่การหมดปัญหาอะไรก็หมดเลย แต่ไอ้มงคลสมรสนี่ การแต่งงานกันน่ะสมรสกันน่ะกำลังสร้างปัญหาขึ้นมาแล้ว จากคนสองคนน่ะนะเดี๋ยวก็มี3 คน 4 คน 5 คน5เนี่ยมันเป็นมงคลอยู่เหรอ อันนี้ลองเอามาพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญดู พิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญดู เอาคำพูดของหลวงตาน่ะลองไปพิจารณาอีกอย่าเพิ่งเชื่อหลวงตาเลย หลวงตาเป็นพระป่าแก่ๆเนี่ยนั่งหลับหูหลับตาอยู่ในป่านะ หลับหูหลับตาอยู่ในป่าอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดแต่เอาไปพิจารณาดู พิจารณาดู พิจารณามากๆเลย ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจไม่อะไรนะพิจารณาไตร่ตรองให้ดี เราจะได้บริหารชีวิตของเราให้มันลงตัวให้ได้ เรามีครอบครัวแต่งงานเราจะต้องมีลูกแน่นอน ไม่รู้กี่คนไม่รู้แหละเพราะอะไร เราควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมความรู้สึกไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เราอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์ ไอ้ความรักความใคร่นั่นแหละความรักความใคร่ ไม่มี วนอยู่อย่างนั้น มันเป็นเหตุที่ให้สร้างปัญหาวุ่นวายมากมายเกิดขึ้นในครอบครัว บางคนบริหารไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ แก้ปัญหาไม่ได้เยอะแยะให้เราศึกษาดูให้กว้างขวางนะ ให้กว้างขวาง เราจะได้มีข้อมูลในการดำเนินชีวิต ดำเนินชีวิต มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวต้องมาก่อนอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นเหตุ <laughs> มาเป็นเหตุทำลายครอบครัวนะ เรื่องส่วนตัวเนี่ยหรือว่าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเอง พูดไปมากก็จะว่าให้ลูกศิษย์ หลวงตาไม่ได้ว่าให้ใครหรอก แต่หลวงตาพูดตรงๆอยู่นี้ การเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละ คนที่กำลังทำลายตัวเองแล้วก็ทำลายครอบครัว ทำลายผู้อื่นไปด้วย ครอบครัวก็เลยไม่มีความสุขละหาความสุขไม่ได้ อะไรไม่ได้ นี่มันจะมีศีลธรรม ทั้ <coughs> งธรรมะแล้วก็ศีลธรรม ถ้าเป็นภาคศีลธรรมมันจะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ เหยียบย่ำ แหลกเละแล้วก็แล้วแหลกอยู่นี่ เพราะอะไรก็เพราะคนนะคนมันก็จะคนก็เหลวแหลกอยู่ตรงนี้ เขาเอาจุดไหน ที่มาสมมติว่าเป็นคนเรียกว่าเป็นคน เขาว่าเอาตรงตัวคิดนี่แหละ ตัวคิดหรือว่าอาการของจิตกิริยาของจิต ที่นึกคิดปรุงแต่งอยู่นี่ สับสนวุ่นวายอยู่นี่ ไม่ลงตัวได้ง่ายๆ คิดเองเชื่อเองนี่ จิตอวิชชาจะเป็นอย่างนั้นนะ จิตอวิชชานี่จะคิดเองเชื่อเอง มันก็ตามไปเรื่อยไงมโนไปเรื่อยหาที่สิ้นสุดไม่ได้จบไม่ได้ไม่มีทาง อย่านักปฏิบัติอย่าตามรู้ตามดูตามเห็นนะ ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน แต่ถ้าจะปฏิบัติ กับสิ่งเหล่านี้ ถึงว่าพอเป็นไปได้ให้เฝ้าดูดีกว่า ฝึกจิตให้ตั้งมั่นฝึกจิตให้มีกำลัง อยู่ในลักษณะ ตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่น หรือฝึกสมาธินะจนเป็นความตั้งใจมั่นนี่คือสมาธิแท้ละ สมาธิแท้คือโลกุตระสมาธิ ถ้าโลกียสมาธิยังเที่ยวเข้าๆออกๆอยู่อย่างนั้น ยังเอาแน่นอนไม่ได้แต่พอได้เป็นกำลัง เสริม พิจารณาในด้านปัญญาได้พอเป็นอัต เป็นธรรม เป็นหลักเป็นเกณฑ์พอไปได้ แต่ที่จะแน่ใจได้ต้อง สมาธิประเภทความตั้งใจมั่น มันจะตั้งใจมั่นอยู่เฉพาะหน้านี่แหละในภาคปฏิบัตินะจะเป็นไปได้แต่ภาคศีลธรรมนะคงไม่ได้หรอก ก็ต้องพากันทำบุญอยู่นั่นแหละแต่ก็เลือกเอา หาทำบุญกับพระประเภทที่เรียกว่าสุปฏิปันโนเนี่ยนะ จะได้บุญหลายได้อานิสงส์หลาย เพราะคำพูดของท่านมันออกมาจากใจ จากใจของนักรบนักปฏิบัติ ที่ผ่านการรบแบบชอกช้ำมาแล้ว จึงพูด ให้ฟังในเบื้องต้นว่า นักปฏิบัติที่แท้จริงหรือนักรบที่แท้จริงต้องมีบาดแผล